จากครบรอบหนึ่งปีแล้วที่เราแบบเดบิวต์มาครับอ่ะเป็นยังไงบ้างเอ่ยความรู้สึกหน่อยจ้า
จริงๆก็อาจจะยังเรียกว่ายังไม่ครบ1 ปีบริบูรณ์นะครับจริงๆเกือบ1 ปีแล้วครับผม
ต้อง เกือบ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 เดี๋ยวเกือบเกือบ
เหรอครับ
แล้วครับ
ใช่ก็เรียกว่า11ขวบแล้วกันครับ11เดือนก็อีกไม่กี่วันก็จะครบปีแล้วครับก็จริงๆก็รู้สึกว่าเวลาผ่านพ้นไปค่อนข้างรวดเร็วเหมือนกันนะครับคือตอนแรกเรารู้สึกว่าเหมือนเรายังจำวันแรกของตอนที่พวกเรายังเดบิวต์ได้อยู่เลยครับผมวันที่ได้เจอพี่ๆพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนได้เจอแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งรู้ตัวอีกทีนึงเราก็ได้กลับมาเจอกันอีกก็รู้สึกว่าขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ยังคงรักแล้วก็เอ็นดูพวกเรา
11 ขวบ 11เดือน
PROXIE มาจนถึงทุกวันนี้ครับพวกเราก็รู้สึกดีใจมากๆฮะ
จริงๆแล้วครบรอบ1 ปีวันที่เท่าไหร่นะคะ
จริงๆครบรอบ
จำได้
8 เม
28
จำได้
ษา
เมษา
28
ไม่ทันแล้วจ้ะ
ไม่ทันแล้ว
เขาตอบกันไปแล้ว
เขาต่อกันเสร็จแล้ว
28 เมษาครับผม
ณวันแรกที่เราย้อนไปวันที่เดบิวต์กับมาถึงวันนี้เราคิดว่ามันก้าวพัฒนาหรือว่าเกินความตั้งใจความคาดหมายอะไรของเราขนาดไหนครับ
อ่ะเลยกันไหม
จริงๆพวกเราก็ทำเต็มที่ตั้งแต่วันแรกครับแบบพวกเราก็อยู่กันมาแล้วก็ตั้งใจซ้อมตั้งใจทำงานในแต่ละงานให้ดีที่สุดอยู่แล้วครับไม่ได้มีการคาดหวังอะไรแต่ว่าผลลัพธ์ที่ตอบแทนมาพวกเราก็แบบค่อนข้างที่จะดีมากๆก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องมากๆจริงๆครับแล้วก็แต่ก็คิดว่ามันก็เป็นแบบเหมือนเราเพิ่งเติบโตมาก้าวแรกเนาะแล้วก็คิดว่ายังมีหลายๆอย่างที่พวกเราอยากจะทำด้วยกันแล้วก็ตั้งใจทำไปอีกเรื่อยๆครับ
แต่ว่าแค่ปีเดียวนี่ถือว่าเราโอ้โหงานแบบว่าแน่นๆกันทั้งนั้นเลยนะ โดยเฉพาะนี่เราเป็นพรีเซนเตอร์ไม่หลายตัวแล้วด้วย
จริง
โอ้จริงๆเรียกว่าก็อาจจะยังไม่หลายตัวขนาดนั้นนะครับจริงๆก็ยังรับได้หลายผลิตภัณฑ์นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็ยังมีหลายรูปแบบหลาย
ๆอ่า
product ที่พวกเราก็ยังไม่ได้ ทำงานด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็ถ้าลูกค้าเห็นก็เข้าได้เลยนะครับก็เป็นขออนุญาตเปิดพื้นที่ฝากขายพวกเรา PROXIE ด้วยครับ
ยินดีครับยินดีฮะ
ก็คือ1 ปีที่ผ่านมาพี่กันก็คือ skill การขายก็คือไปแล้วค่ะใช่ไหม
ไปขึ้นเรื่อยๆเลยครับพี่กัน
<laughs>
เก่งขึ้นเรื่อยๆครับเป็น
อ๋อขายขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ขายขึ้นเรื่อย
ครับผม
อันนี้มันเป็นเพราะเราไปมูเตหรืออะไรอย่างนี้ด้วยไหมมันมีส่วนอะไรด้วยไหมครับ
จะบอกว่าไม่ก็ไม่ได้นะเพราะว่า
ใช่ใช่ครับ
PROXIE ก็ไปทำบุญบ่อยอยู่
เราก็มี ยังไงครับ
ๆทำบุญบ่อยอยู่
ครับใช่
ยังไงคะโชกุน
ทุกการปล่อยผลงานต่างๆพวกเราก็จะมีการไปทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคลอะไรอย่าง
อ่า
อ่าใช
นี้ก็ไม่
่
มูไหมก็ นิดๆหน่อย
เขาเรียกว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของเราละกัน
ๆยึดเหนี่ยวจิตใจใช่ครับ
จริงๆทุกจังหวัดที่เราไปเราจะต้องมีจุดเช็คอิน
อ่าใช
ในการทำบุญครับ
่
อ๋อเหรอคะแล้วมีแบบว่ามีใครมีขออะไรเป็นพิเศษไหมคะเวลาไปอะไรอย่างงี้
เออเน้นขออะไรไหม
จริงๆ อย่างล่าสุดที่เท่าที่จำความได้ก็คือเราไปจุดประทัดเพื่อที่จะ
จำ อ๋ออ่าใช่ใช่ใช่
ขอให้มันปังปังปังอะไรเงี้ยครับผม
อ๋อเฮ้ยได้ผลที่ไหนต้อง
ใช่
ที่ไหนลูกที่ไหน
กระซิบแล้วล่ะ
ที่
ที่ภูเก็ต
ภูเก็ตครับผม
ภูเก็ตครับภูเก็ต
แต่ว่าผมขออีกอย่างหนึ่งครับ
ขออะไรครับ
ผมขอ
ขอหวยขอหวยนะ
หวยครับผม แล้วบังเอิญว่าที่ขอก็คือถูกด้วยนะครับวันนั้น
เฮ้ย
นี
ใช่ครับผมใช่ก็ขอให้
่
ต้องเรียกเสี่ยกันแล้วหรือเปล่าคะ
จริงๆยังเรียกไม่ได้เลยครับยังเรียกว่าเป็นน้องกันอยู่เลยครับ
ยังยังน้องกัน
เสียกัน
หนทางยังอีกยาวไกลครับผม
แต่ส่วนตัวทุกคนเนี่ยเชื่อเรื่องพวกนี้ใช่ไหมครับเรื่องความเชื่อมูเตอะไรเราเชื่ออยู่แล้วด้วยไหมครับ
พวกเราก็ไม่ได้ลบหลู่ครับผมแล้วก็
ใช่ใช่
ถือว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจให้แบบสะดวกสบายใจ
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
แล้วพูดถึงผลงานดีกว่ากับ4EVE
ครับผม
เท่าไหร่คะ 5
ใจเปิด
ใจเปิดใจ
ล้านกว่าแล้วใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ จริงๆก็
งาน 4EVE
ต้องถามพระเอก MV หรือเปล่า
ถามอองลีดีกว่าให้คุณอองลีตอบดีกว่า
ยังไง
ก็ถือว่าเป็นการ collab ระหว่าง 4EVE กับ PROXIE ครั้งแรกเลย แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานกับทาง 4EVE ครับผม ซึ่งก็ตอนนี้ เพลงกี่ล้านนะครับ
ประมาณ 5 ล้านกว่า
ก็ขอบคุณ แฟนคลับ 4EVE แล้วก็ชาว USER ของพวกเราด้วยครับ ที่สนับสนุนแล้วก็ผลักดันพวกเราทั้งสองวงครับผม
เหมือน คิมใช่ไหมคะเคยพูดไว้ว่าอยากจะ collab กับ 4EVE ใช่ไหม
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมแต่ว่าใดๆก็คือพวกเราก็คือเห็นผลงานของ 4EVE มาค่อนข้าง ยาวนานเหมือนกันเพราะว่า 4EVE ก็คือเรียกได้ว่าเป็นวงรุ่นพี่ของเราแล้วก็เป็นวงที่มีความสามารถมากๆเลยครับผมซึ่งพอพวกเราได้มาร่วมงานด้วยเนี่ยตอนแรกก็นึกว่าแบบอาจจะเกรงอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าพวกเขาประสบการณ์เยอะมากๆนะครับแต่ว่าพอได้ทำงานด้วยกันแล้วเนี่ยก็คือสนุกกันมากเลยครับผมแล้วก็สองวงก็คือแบบดื้อกันว่าแบบซนอะไรอย่างเงี้ยเล่นกันสนุกสนานมากเลยครับผม
คือเรียกว่าซนซนซนหรือเปล่าคะ
แต่ว่าทำงาน
อันนี้
ก็ตั้งใจมาก
ใช่เราทำงานตั้งใจนี้ผมว่าเดี๋ยวอาจจะหาชมได้ทางเบื้องหลังครับผมใช่
ก็คือโชกุนไม่เล่นเลย
คุณนิ่ง
คุณไม่เล่นเลยนิ่งมากนิ่งมาก
กุนซนสุดเลยครับวันนั้น
แล้วเราจะมีโอกาสได้เห็น PROXIE กับ 4EVE บน stage อะไรยังไงบ้างไหมคะ
ถ้าเป็นเรื่อง
อันนี้จะต้องติดตาม
ติดตามกันครับผมอยากให้ติดตามครับผม
Official ดีกว่าครับ เพราะว่าคิดว่าอาจจะมีกิจกรรม
พิเศษพิเศษรอทุกคนอยู่ครับผม
อย่างงานในวันนี้เห็นแบบกำลังแฟนคลับเดี๋ยวเราจะมีโอกาสแบบจัดคอนเสิร์ตหรือ fan meet อะไรอย่างนี้ไหมลูก
โอ้ จริงๆ พวกเราก็เคยคิดไว้กันตั้งแต่เดบิวต์แล้วครับผมว่าสักวันหนึ่งพวกเราก็อยากจะมีคอนเดี่ยวเป็นของตัวเองอยากจะมี fan meet อะไรเงี้ยครับผมซึ่งอาจจะต้องรอโอกาสแล้วก็จังหวะอะไรหลาย ๆ อย่างก่อนก็อยากให้ทุกคนคอยติดตามก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้พวกเราก็เพิ่งมี 3 เพลงด้วยครับผมเดี๋ยวรอพวกเราทยอยทยอยปล่อยเพลงมาให้มันแบบว่าสามารถ
ฟูฟูแบบ
ฟูๆหน่อยที่สามารถแบบว่าจัดคอนเสิร์ตได้แล้วมีเพลงพวกเราเยอะๆอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ครับผมไงก็อยากให้ทุกคนสนับสนุนพวกเราแล้วก็ติดตามพวกเรากันต่อไปเรื่อยๆนะครับผม
แต่ถ้ารวม cover นี่คือออกอัลบั้มได้แล้วนะคะ
ขอถ้ารวม cover ใช่ไหมครับ จริงๆก็ยังได้อีกนะครับ เพราะว่าคอนเสิร์ตเราน่าจะจัดจริงๆ น่าจะ 5-6 ชั่วโมงเลยครับ ผมล้อเล่นนะครับล้อเล่นนะครับ
ชั่วโมงอันนี้
อะไร
อ๋อล้อเล่นนะครับล้อเล่นครับผม
รู้สึกว่าคือแบบนี้เวลา PROXIE ขึ้น stage เนาะน้องๆมีแบบว่าเล่นหูเล่นตาอะไรกันเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยมันไปฝึก skill ตรงนี้มาจากไหน
จริงๆ ผมว่าอันนี้เกิดจากประสบการณ์มากกว่าครับผมที่พวกเราได้แบบออกอีเวนต์ต่างๆ มากมายเนี่ยครับผมแล้วก็ทำให้พวกเราแบบกล้าเล่นมากขึ้นกล้าแสดงออกมากขึ้นครับและที่เห็นได้ชัดจริงๆเนี่ยก็คือนี่เลยครับ
นี่ครับน้องเล็กของเราครับผมหลังๆ เริ่มแพรวๆมากขึ้น
ใช่ครับ
เตอร์เป็นไงคะตอนนี้คือแบบว่าเหมือนขึ้น stage ทีไรเรานี่คือมีเล่นหูเล่นตากับแฟนๆเจอแบบว่ามีคลิปบ่อย
อ๋อครับก็เหมือน ตื่นเวทีน้อยลงครับ แล้วก็มีประสบการณ์มากขึ้นเลยครับ แล้วก็เหมือนอยากส่ง energy ดีๆ ให้แฟนแฟนๆครับก็เลยเล่นกับเขาอะไรครับ
แล้วเป็นยังไงพอเวลาเราทำอะไรไปอย่างนี้ปุ๊บแล้วแบบเสียงกรี๊ดแบบโอ้โห
อ๋อใช่ครับเขาก็ reaction ดีครับ ก็เขาก็น่ารักมากๆสนุกครับ
เดี๋ยวเรามีขึ้น stage Carnival เนาะเป็นไงบ้างคะกับความเตรียมพร้อม
ใช่ครับ
จริงๆก็ต้องเรียกว่าพร้อมค่อนข้าง 100%แล้วครับผมก็พวกเราก็ตื่นเต้นแล้วก็รอพบที่จะเจอทุกคนแล้วครับผมก็อยากให้ทุกคนแบบว่าวอร์มเสียงจากบ้านมาดีๆแล้วกันนะครับพรุ่งนี้พวกเราเตรียมที่แน่นอนครับ
spoil ได้ไหม spoil ได้ไหม
spoil มีอะไรไหม
แต่ต้องบอกว่าพิเศษมาก
ใช่เพราะครั้งนี้พิเศษมาก
พิเศษครับ
อองลี spoil ให้พี่หน่อยแล้ว
เอาเรียวเอาเรียวไม่พูดสักคำเลยนะ
อนุญาตอนุญาต
เอ้ยให้นิดนึงให้นิดนิดนึงนะนิดเดียวให้นิดเดียวพิเศษมากใส่ไข่ด้วย
เส้นเล็กที่หนึ่งครับเราเล่นครับ ก็จะมีเพลงที่เราไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อน
อ๋อ
เพลงเดียว
อ่ะไม่บอกดีกว่าเรียกว่ารอชมเพราะว่า
รอชม
เราต้องบอกว่าเราตั้งใจเตรียมโชว์นี้มาเพื่อแบบเพื่อให้ทุกคนแบบมีความตื่นเต้นกับโชว์ของ PROXIE บ้างอะไรครับ รอบนี้ก็อาจจะแบบต้องขยับโยกย้ายตัวกันหน่อย
ต้องบอก ต้องบอกว่ามันจะเป็นอะไรที่ใหม่และพวกเราไม่เคยทำมาก่อนแน่นอน
ใหม่เลย
ใช่ครับ
ใหม่ครับ ใหม่
เพลงอะไรนะคะอองลี
อ่ะ
ต้องรอ
ติดตามนะครับ
เราติดตามครับเราติดตาม
ได้วันเกิดอองลีที่ผ่านมาวันที่เท่าไหร่นะคะ
16 มีนาครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ได้แล้วครับ
จะมีความพิเศษอะไรไหมคะ
รอติดตามเลย
ถ้าอองลีรู้ก็จะไม่เซอร์ไพรส์
ต้องรอดูครับต้องรอดูครับ
ฝากเนาะฝากให้ติดตาม PROXIE ของเราค่ะ
ชวนไหม
ครับผมก็ขอฝากซิงเกิลล่าสุดของเราด้วยครับ ชื่อเพลงว่า
ที่ไม่รัก Unnoticed
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากที่ช่วยกัน support พวกเรา PROXIE มาอย่างดีครับผมแล้วก็เชื่อว่าในอนาคตจะมีผลงานให้ทุกคนได้ติดตามอย่างแน่นอนก็รอติดตามเชื่อได้เลยครับ
ใช่ครับผมพวกเรา PROXIE ก็จะตั้งใจทำงานให้เต็มที่นะครับ แล้วก็จะทำทุกอย่างไปให้สุด way เหมือนกับ Brother แน่นอนครับ
ครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับพวกเรา PROXIE ก็ยังว่างอยู่นะครับผมก็เรียนเชิญนะครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อทางผู้จัดการของเราได้นะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ก่อนจะไปฝาก Brother ด้วยค่ะ
ได้ครับ ก็ขอฝากProduct ดีๆ อย่าง Brother ไปในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่พวกเราได้พูดไปแล้วก็เห็นใน VTR นะครับผมก็ Brother ต้องการจะส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่นะครับผมมีกล้าคิดกล้าแสดงออกกล้าทำอะไรอะไรทุกๆอย่างมากขึ้น แล้วก็มี Product แต่ละอย่างที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ในแต่ละคนในแต่ละแบบนะครับผมใครที่ชอบไลฟ์สไตล์แบบไหน หรือว่าถนัดแนวไหนก็สามารถเลือก Product ของ Brother ได้เลยนะครับมีให้เลือกหลากหลาย เรียกได้ว่าคุ้มค่าแล้วก็ดีอย่างแน่นอนแล้วเราจะไปให้สุด way ด้วยกันนะครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยนะครับ PROXIE และ
Brother
เอ้ย yo let's roll ไปสุดไปสุด
ติดไม่หลุด
ไม่หลุด เอ้ย yo
แต่ละมันแค่อยากจะร้องเพลง